ของสุดท้ายวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาละ วันนี้มาที่อุทยานนาควัตรของอาจารย์เติ้ลนะครับ มากราบขอพรซึ่งวันนี้วันนี้มาวันนี้มีพิธีบวงสรวงนะครับ แล้วก็เลยมาทำข่าวเอาอยู่หน้าตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณแต่พิธีอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่ง เผอิญว่าเดินมาเห็นกระดานตัวเลขของอาจารย์เติ้ลอ่าเห็นตัวเลขของอาจารย์เติ้ลเขียนไว้ โอ้โห ฟันตัวไหน เดี๋ยวมาดูกัน ฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับทั้งเพจแล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ฮะ ตัวเลขของอาจารย์เติ้ลในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายคือ สามสิบพฤศจิกายน อ่า อ่ะตัวไหนก็แคปเอาเด้อ เนาะโชคลาภแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่าของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของอาจารย์เติ้ลนาควัฒน์นะครับ อุทยานนาควัฒน์ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ ขอบคุณครับ ขอให้รวยรวยๆขอให้เฮงๆครับสนมนิวาไรตี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดติดแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สาธุสาธุครับ